ล่างนี่
โอ้ขึ้นมาต้ายกขึ้น
ขึ้นไม่ได้
เอาจับเอือบล่าก่อนรอยเอือบล่าก่อน เอามือรอยเอือบล่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอยเอื้อเอาเอาปลาตรงมานี่ จับเอื้อมา
เฮ้ยหน้าปิงดิ โคลนโคลน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แข้งมาพลิกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกขึ้น เดี๋ยวเปีย เปียไป
อย่าเลย
โดนแต่งแรกกูป้าเลย มาต้านยิงนี่
ตุ้มเต้ใช่ไหม
บอยอยู่นู่นโดนมาบอย
เอาปลาเอาลงตายกันดิ
เดือดเลย
อย่าเลยเออ
นี่ดูดูบอยบอยอยู่นี่ โดน
เปลี่ยนไม่เลย
ลงทุน